มาดูวิธีการตัดผมนะครับรองทรงกลางนะก็คือจุดที่จะต้องจำคืออะไรครับช่างนุช จุดที่ต้องจำคือเราจะยก ไถไปถึงขมับนะ
ค่ะ
ถึงขมับนะพอถึงเราไปหูเราเลี้ยวลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นทุยกลางก็ต้องอะไร ทุยอยู่ระดับไหนกลางใบหูใช่ไหมครับ
ระดับใบหูค่ะ
ช่างนุชใช้เจ้าปัตเตอร์เลียน clipper นะครับลองฟัน เบอร์อะไรครับเบอร์ 1.5 นะ
ค่ะ
หยอดน้ำมันหรือยัง ไปหยอดน้ำมันแล้วก็ไปชาร์จไฟมายังเมื่อคืนเนี่ย
ชัดแล้วค่ะ
ชาร์จมาแล้ว
ค่ะ
อ่ะหยอดเต็มหน้าเลย มันลงไหมเนี่ย พอ
ลงค่ะลง ลงค่ะลงค่ะลงค่ะลง
เอาไถขึ้นเลย ตวัดขึ้นเลย อย่าขืนอย่าขืนปล่อยตัวตามใจ ตามมือผมเนี่ยผมพาไถยังไงก็ไถไปงั้นน่ะ โอเคไหมตวัดขึ้นไปเนี่ย ให้มันได้กรอบทรงสุดขมับ ไม่เกินใช่ไหมพับหูลง เอาละไถ ดี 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 เอาพอแล้วก็ตวัดขึ้นพับหูลงตวัดขึ้น เราเล็งว่ากรอบทรงมันอยู่เนี่ยประมาณเนี่ย ขมับตวัดขึ้นดีไปก้าวขาไปก้าวขาไป ก้าวขาขยับไปด้านซ้ายนั่นน่ะดี นั่นน่ะดี ดีอย่าสูงอย่าสูงอย่าสูง กลางใบหูนะความทุยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นั่นแหละพอถึงกลางใบหูตวัดขึ้น ไถตั้งแต่ตีนผมสไลด์ขึ้นไปใช่ไหม สไลด์ขึ้นไปพอถึงกลางใบหู เผยออกตวัดออกนะ ถ้าไม่ตวัดออกทุยหายนะครับไม่พอนะครับ ผมมันจะ สั้นเกินนะขนาดดี ดี พรุ่งนี้ผมตั้งเป้าให้ ช่างนุช ตัดรองทรงสูงประมาณ5 หัวนะ ครับ
ป้าแล้วเราจะไปจบกี่โมงอ่ะ
ผมให้ตัด4 ชั่วโมง ไม่มีเวลาหายใจนะ
ห้า ห้าหัว4 ชั่วโมงเหรอ
ไม่5 หัวที่ขั้นต่ำนะ อาจจะมีรองทรงกลางเนี่ย มีผมทรงเสยทรงทวิกกี้พวกเนี้ย อาจจะได้ถึง10 หัว แต่ดูหน้างานก่อนว่าจะไหวไหม เดี๋ยวยังไม่สวยเดี๋ยวหยุดก่อนมานี้ หลังไม่หูเนี่ยมันยังยาวอยู่นะตวัดขึ้นไป นี่สีมันยังไม่สวยมันกรอบไม่ชัด ตวัดขึ้นไปเลยนะไถขึ้นไปเนี่ยไม่ชัด ได้ยินเสียงไหม
ไม่เย็นค่ะว่ามันยัง
ก็ใช่ไงมันยังไม่ขาดเลยเนี่ย รีบไปไหนนะ
อ้าวก็บอกให้เรารีบเนอะเราก็รีบ
ย้อนอีกต่อปากต่อคำอีก ใครวะ พอ
นั่นเห็นไหม
ชัดไหมมันชัดขึ้นไหม
ค่ะชัดค่ะ
มันชัดกว่าเดิมไหม
ค่ะชัด
ไป ยกผมยกใบมีดมุมด้านขวาขึ้นนิดนึงนะไถเลยเนี่ย กรอบทรงมันวิ่งใช่ไหมกรอบทรงมันวิ่ง ดีนั่นแหละลดขึ้นไป ดี ดีดี นั่นแหละตวัดถึงไหนถึงไหนตอบดิ ขอบทรงอยู่ไหนดี จุดอะไร
จุดขมับค่ะ
เห็นไหมมีเป็ดร้องอีกถ้าตอบถูก ถ้าตอบผิดก็บอก no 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 แปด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  อะไรวะ
มันมาทุกจังหวะ
ก็ขึ้นไปอีกต่ำไป ไหนมันส่งกำลังใจมาแปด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  ไอเราก็เครียดจะตายแล้ว อะไรวะ สูงเท่ากันไหมไปชะโงกดู ไปชะโงกดูไปอยู่ข้างหน้าหน่อยไปอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ไม่
ไปส่องมา เท่าไม่เท่าตอบ
ไม่เท่าค่ะ
ไม่เท่าข้างไหนต่ำ
ฝั่งนี้ต่ำกว่า
ตวัดขึ้นไปอีก เดี๋ยวไปคิดนาน2 วินาทีก็พอประมวลผลน่ะ เอาทีนี้ไปเอารองพันเบอร์อะไรมาเก็บตีนผมอ่ะตอบ
เอาเบอร์หนึ่งก่อนค่ะ
เบอร์หนึ่งล้วง เป็นกระเป๋าเดลมอนไปแล้วเจอไหมไม่เจอล้วงต่อรอบสอง แล้วก็ เดาว่าอยู่ไหนวะ ถ้าน่าจะใช่เลยสวม ใช่ไหมเก็บตีนผมตวัดขึ้น ตวัดขึ้นไปเท่าไหร่เซนเดียว เชื่อมกับอะไร
เชื่อมกับเบอร์ 1.5
แถว น้อยไป เอาขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปเนี่ย
ห่วย
ขึ้นประมาณนี้1 เซนนะ ขมับก็เป็นหลุมใช่ไหมเนี่ยเราต้องลักษณะตวัด งัดขนมครกเป็นไหม
บ่เป็นค่ะบ่เคยเฮ็ด
คุณลูกอีสานหรือลูกลาวเนี่ย
ลูกอีสานกินข้าวเหนียวล้วนๆ
โอ้ อ่ะไปนะตวัดไป มาเดินมา เข้าขามา ดี อันละข้างล่างก็ตวัดขึ้นนิ้วหนึ่งเลยข้างล่างเลย ดีดีเดินมาเดินมาก้าวขามา ก้าวขยับมา เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหเขาให้เราเดิน
เราจะบริหารอีก1 ชั่วโมงเราจะตัดทรงละ30 นาทีนะ เพราะเราใช้เวลาในการตัดทรงเสยเมื่อกี้เท่าไหร่
40
44 นาทีใช่ไหมก็ตีไปชั่วโมงหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย นั่นแหละ เพราะเรียนกับช่างใหญ่มันจะเป็นไวมีหัวหุ่นให้ตัดจริง เป็นแสนหัวนะไม่ใช่เป็นร้อยหัวนะ ถ้าเรียนช่างต้องตัด60 หัวขึ้นไปนั้นหลักสูตร30 วันนะครับถึงจะให้ผ่านนะ บางคนก็ทำได้200 200 300 หัวเป็นพันหัว บางคนก็ได้60 กว่าหัว70 80 หัว มีจาริต้าตัดเป็นหมื่นหัวเลย ดีตอนนี้ก็ไปเปิดร้านแล้ว ลูกค้าเต็มร้านอยู่แล้วล่ะชาลิต้าตัดเก่ง นะครับมาออกโดยอาจารย์ใหญ่ประมาณตั้งแต่ปี661ตั้งแต่โควิดรอบแรกอ่ะ เลี้ยวซ้ายตวัดตวัดแล้วก็เลี้ยวขวาใช่ไหม นั่นแหละดีเอาพอเอาหวีมา ถ้าลูกค้าต้องการ นวลกลืนเป็นธรรมชาติเนี่ย ตัดรองฟันเบอร์1กับเบอร์1.5ก็พอ ถ้าลูกค้าบอกว่าขอสั้นกว่านี้อีก ให้นึกถึงรองฟันเบอร์อะไรตรงเนี้ย
0.5
เก่งมาก ไปเอามาสิคะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้สั้นกว่านี้ช่างใหญ่ให้โจทย์นะ สมมติว่าลูกค้าอยากได้กินเจียนอยู่เนี่ย มา
ค่ะ
ตวัดขึ้นไปเลยเซนหนึ่ง รอบศีรษะ เซนหนึ่งตวัดขึ้นมาเซนหนึ่ง ทับหูลงมาครับทับหูลงมาครับอีกเซนหนึ่งก็หนึ่งข้อนิ้วครับ
เช่น
เนี่ยประมาณเนี้ยตวัดขึ้นไปเลยก็ตัดซ้ำกับเบอร์1ใช่ไหม
ค่ะ
ตวัดขึ้นไปเลย ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าชมเฉยๆนะเป็นกำลังใจให้ช่างใหญ่ด้วย นะครับ ตอนนี้ให้ดูฟรีนะเดี๋ยวจะเก็บตังค์นะครับ3 เดือน 2,000 บาทนะ แล้วจะทำ MOU ไทยลาวข้ามโลกนะกับอาจารย์โทนี่นะครับ ตอนนี้ให้ดูฟรีๆไปก่อนนะ ดูฟรีๆทุกช่องทางนะครับ ตวัดขึ้นไปอีกตวัดขึ้นไปเลยประมาณสัก1 เซนน่ะ ตวัดขึ้นไป ดี ขนาดนั้นดีดี นั่นเนี่ย ดีดีตัดไป ตวัดนี้ นี่มันดำตรงนี้ดำตวัดขึ้นไป ดี ดี ของสวยยังตอบ
ยัง
ถ้ายังก็ตัดไป สวยเมื่อไรก็หยุด ไปตวัดไป แม้มันก็จะมีอะไรมันจะนวลๆใช่ไหม นวลกลืน เมื่อกี้มันออกเขียวๆใช่ไหมถ้าเราใช้รองฟันเบอร์1อะ ความยาวมันจะได้อยู่3 มิลลิเมตรครับ เชื่อมกับ6 มิลลิเมตร ไม่ถึง6นะประมาณ 4.5 มิลลิเมตรเพราะมันเป็น1เบอร์1กับเบอร์1.5เนี่ย ขมับเขาเหี่ยวย่นเราไถไปเห็นเขาย่นไหมเนี่ยเอานิ้วโป้งซ้ายดึงลงมาดึงอย่างนี้
ค่ะ
จะไปดึงขึ้นอย่างนี้ ถ้าดึงขึ้นก็เหี่ยวย่นเหมือนเดิม ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้ เอารองฟันออกเราจะเก็บขอบทรงด้วยหวีแล้ว มา พอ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  พอออกออก
เขายังไม่หล่อเลย
เอาหวีมา แค่นี้ก็มีหลายคนแล้ว
อ่ะ
เห็นไหมตรงเนี้ยที่มันเป็นขอบทรงมันเป็นปีกเนี่ย เราก็อย่าลืมที่อะไร แนบยกลอยใช่ไหมครับพี่กิลง แนบยกลอยพี่กิลงใช่ไหมครับ เนี่ยยกรอยจุดที่หนึ่งเสร็จแล้วก็ตัดจุดที่สองโดยการพับหู เอาหวีเข้าไปตัดสันหวีชิดตีนผมว่าเนี่ยยกรอยจังหวะที่สไลด์ขึ้นไปเนี่ยเราต้องบิดหวีกลับทุกจังหวะใช่ไหมครับ แนบ ยกรอยกระดึบกระดึบกระดึบ ไปเข้าไป ปฏิบัติ ใช้หวีด้านเดียวหยุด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 ใช้หวีด้าน ห่างนะ ห่างห่างหน่อย หวีด้านนี้ มาตัดจุดที่หนึ่งเสร็จก็ตัดจุดที่อะไรครับ จุดที่อะไรจุดที่สามใช่ไหม ก็กดหูลงสิครับพี่น้อง ดี เดี๋ยว7 วันตัดจับหวีได้สไลด์หวีได้มันไม่ธรรมดานะ บางคนน่ะ28 วันนะ กว่าจะจับหวีได้พับหวีได้นะช่างบอมชัยภูมิอ่ะ
ออกชื่อเขาอีก
มันไปเปิดร้านแล้วพี่ตอนเนี้ย ลูกค้าเต็มร้านมันร้องโอดโอยอยู่ มันบอกเหนื่อย ไอ้บอมมันดูคลิปนี้มันก็จะหัวเราะอยู่ อาจารย์ใหญ่พูดถูกอ่ะ บอมมันผมไปไหนเอามันไปด้วย ให้ไปขับรถตู้ให้อาจารย์ใหญ่นั่งด้วย พาไปตัดผมที่อู่รถเมล์ก็มี อู่ซ่อมรถก็มีไปตัดช่างก็มี วันหนึ่งได้เก่งไว แต่ผมจำได้ว่า28 วันนะ ผมจะจับหวีได้มันบอกผมจะเข้าใจ แล้วไปเรียนที่อื่นนะ ผมจำได้มารอบแรกอะ ไม่กล้าเรียนแพงบอก แต่เงินในกระเป๋ามีอยู่500,000นั้นบอกแพง
โอ้
พอมันไปเรียนที่อื่นมามันบอกไม่ถูกใจกลับมาเรียนเสียสองเงินสองรอบ ผมจำได้ มันไปเรียนโรงเรียนดังเลย เขามันบอกว่าไม่มีมันไม่ได้เขาไม่ได้สอนแล้วบางทีเก็บขอบด้วยไง ดี แนบยกรอยสันหวีต้องชิดตีนผมนะพี่ สันหวีต้องชิดตีนผมเนี่ยสันหวีตรงเนี้ย สันหวีต้องชิดตีนผมนะพี่ วางหวีให้ถูกถ้าวางหวีผิดก็เพี้ยนอีกทรงก็พังอีก วางให้ถูกนะเราเรียนเบสิกทฤษฎีมาแล้วนะพี่ อย่าให้มันขายขี้หน้าผมนะ
ขายแล้วค่ะ
ตกลงคุณมีหน้าไหมเนี่ย
ว่ามีหนา
เอา ไม่มีหน้าแล้วคุณสู้จิ๊บมุกทำไมเนี่ย ลิ้นลำเย็บแผลบ
เขาเป็นงูเลยแบบว่าไป
ๆเอาอย่าเอียงอย่าเอียงเยอะ ตัดเข้าไปเนี่ย บิดปลายบิดมานิดหน่อย ตัดเข้าไปบิดไปนั้นแล้วก็ไถแนบ ยก ลอย ใช่ไหมตัดไม่ออกเยอะนะ มิล2 มิล นี่ อันเนี้ยมาตรงนี้ลำยาวๆเลย ต่ำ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 ตรงเนี้ย ก็อย่าลืมนะว่าสันหวีชิดตีนผมเนี่ยสันหวีตรงเนี้ยต้องชิดเราลงมาอีก เพราะว่าอย่าลืมว่าเราตัดรองทรงไกลรองทรงกลางใช่ไหม เนี่ยเราต้องวางในสันหวีเนี่ย ที่ตีนผมมาแนบแล้วก็ยก แล้วก็ค่อยลอย แล้วก็พลิก
ก็คือเราเริ่มจากตีนผมก่อน
ใช่ ถ้าพี่ไปเหินขึ้นสูงๆอ่ะ ทรงมันจะกรอบทรงมันจะเหินขึ้นสูงมันจะเป็นรองทรงสูงอ่ะ มันจะเหมือนกับเป็นการเปิดข้างอ่ะพี่ นะเพราะว่าเราต้องนึกถึงรองทรงกลางไว้ตลอด
นี่ตรงนี้คือไม่พอใจอาจารย์
มันสวยแล้วพอหยุดหยุดหยุด มันสวยแล้ว ไม่ใช่เราไปงัดตรงปาดจวดจ้าดจวดจ้าด ตรงนี้สั้นอีกไม่พอนะเหินขึ้นไปหนุนเป็น รองทรงสูงอีก เราต้อง เพราะผมก็ดำไงเห็นไหมเนี่ยมีขาว ขาว ดำขาวขาวดำดำมันก็เลยทั้งหมดก็เลยเป็นลายสีอะไร สีเทา ตัวนี้ถ้ามันดำมากก็เอาปันปลามาสับออก ปันปลามา ชมแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่างนุชอุดรธานีด้วยนะ เขาเรียน7 วันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าช่างใหญ่พอใจนะ ก็มีอาจหนีบหูลูกค้านิดนึงไม่เป็นไร มันหูก็ยังอยู่นะ นั่นแหละตับออก deep cutting ออก
สู้ พอแล้ว
เป็นไงมั่ง
ค่ะพอแล้ว
รู้ว่ามันสามารถ ตกแต่งมันสามารถทำให้มันดูดีได้ นะใช้ทุกอย่างที่เท่าที่มี ใช่ไหมผมข้างบนแล้วก็ซอยเป็นแล้วใช่ไหมพี่โน้ต ก็เหลือข้างล่าง
ค่ะ
วันนี้ได้กี่ทรงอ่ะ
ที่ว่า
ปกติผมให้นักเรียนช่างตัดแค่วันละ2ทรงนะ แต่พี่ผมให้ตัดวันนี้4ทรงอ่ะพอใจไหม เวลาน้อยนะพี่ แต่ก็อัดเขาเต็มที่อ่ะเท่าที่ได้นะ เอา ไป
จบ
อ่ะตรงนี้ผมให้100 คะแนนเต็ม
ได้ไหมคะ
ไม่ต้องทำอะไร
เป่า